โตมาซีคูรู โตมา โตมาซีคูรู โตมาซีคูรู โตมา โตมาซีคูรู แม่ถามว่าโตมาจะเป็นอะไร ตอบไปว่าโตมาซีคูรู สบายดี สบายดี สวัสดีครับผม กราบทักทายสบายดี FC ทุกๆ ท่านก็แล้วกันเนาะครับพี่น้อง กลับมาพบมาพ้อ กลับมาอยู่กับช่องยูทูบบ่าวเอิร์กลาวใต้อีกแล้วครับพี่น้องเนาะ คือมื้อนี้บ่าวเอิร์กจะพาไปเบิ่งดีเจทูครับพี่น้องเนาะ ซึ่งว่าเป็นคนไทยครับพี่น้องเนาะ เห็นแล้วบอกได้เลยว่าไอเดียสุดยอดครับพี่น้องเนาะ เป็นดีเจที่ดังครับพี่น้องเนาะ คนลาวแห่กดไลค์ให้สนั่นครับพี่น้อง ชาวโลกแห่กดไลค์ให้สนั่น เมื่อได้เห็นความสามารถของดีเจทูคนไทยครับพี่น้องเนาะ เอาเนาะครับพี่น้อง ว่าจะยิ่งใหญ่และอลังการส่ำใด ว่าจะม่วนซื่นและน่าตื่นเต้นส่ำใดครับพี่น้อง เมื่อได้เห็นดีเจทูครับพี่น้องเนาะ เต้นและฮ้องเพลงครับพี่น้อง พร้อมแล้วครับ ฮับชมฮับฟังกันเลยว่าดีเจทูจะแรปเก่งขนาดไหนครับพี่น้องเนาะ พร้อมแล้วไปฟังกันเลย Let's go. โอ้โห ครับพี่น้องเนาะ สุดยอดจริงๆ ครับพี่น้อง เมื่อได้เห็นภาพและได้ฟังครับพี่น้องเนาะ ดีเจทูแรปครับพี่น้อง งานนี้บอกเลยว่าชาวโลกต้องสั่นสะเทือนครับพี่น้องเนาะ เมื่อได้เห็นดีเจไทยครับพี่น้อง มีความสามารถครับพี่น้องเนาะ สุดยอดหลายขนาดนี้ บ่าวเอิร์กเบิ่งไปแล้ว บ่าวเอิร์กคิดว่าคนไทยนี่มีความสามารถหลายครับพี่น้องเนาะ มีความสามารถหลายๆ ด้านครับพี่น้องเนาะ บ่ว่าจะฮ้องเพลงหรือว่าทำคลิป เฮ็ดขนมเฮ็ดอาหารต่างๆ ครับพี่น้องเนาะ คนไทยนี่มีไอเดียที่ดีครับพี่น้อง ก็ว่าได้ครับพี่น้องเนาะ เห็นบ่ครับพี่น้อง คือช่วงหนึ่งครับพี่น้องเนาะ มีนักร้องไทยลงมาครับพี่น้องเนาะ คลิปก่อนๆ มีก้อง ห้วยไร่ครับพี่น้อง พี่ก้อง ห้วยไร่ลงมาอยู่ที่ปากเซแคมของครับพี่น้องเนาะ ลงมาฮ้องเพลงหรือว่ามาลงคอนเสิร์ตครับพี่น้อง คนลาวแห่ท่วมเลยครับพี่น้องเนาะ เมื่อได้เห็นฝีมือของคนไทยครับพี่น้อง เมื่อได้เห็นไอเดียของคนไทยสุดยอดได้ขนาดนี้ครับพี่น้องเนาะ โอ้โห ครับพี่น้อง FC ชาวไทยเด้อครับพี่น้อง เบิ่งคลิปนี้ไปแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับพี่น้อง เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันเนาะครับพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นผู้น้อยหรือว่าผู้ใหญ่ครับพี่น้อง คนไทยนี่บ่าวเอิร์กบอกได้เลยว่ามีไอเดียที่ดีครับพี่น้องเนาะ ຫຼືວ່າເປັນນຳການປູກຝັງບໍ່ຄັບພີ່ນ້ອງເນາະ. ເດັກໄທຄັບພີ່ນ້ອງ ດຽວວ່າບ່າວເອິກເວົ້າໂມ້ຄັບພີ່ນ້ອງ ດຽວບ່າວເອິກຈະເອົາຄລິບເດັກໄທມາໃຫ້ເບິ່ງຄັບພີ່ນ້ອງ ເດັກໄທແຣັບຄັບພີ່ນ້ອງ ວ່າຈະມີຄວາມສາມາດແບບໃດຄັບພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອ້ໂຫ ເຫັນແລ້ວບອກເລີຍວ່າໜ້າທຶ່ງຄັບພີ່ນ້ອງເນາະ ໜ້າຕື່ນເຕັ້ນກັນຈິງໆ. ດຽວເຮົາໄປເບິ່ງເດັກໄທເຕັ້ນກັນກ່ອນ ແລ້ວຈຶ່ງມາພູດຄຸຍກັນອີກຄັບພີ່ນ້ອງເນາະ. ພ້ອມແລ້ວໄປເບິ່ງກັນເລີຍ.
อยู่กรุงเทพไม่ได้มาจากบรุกลิน ไม่ได้บอกว่านักเลง แต่ทำจริงพูดจริง ใครก็พูดกันแต่ว่าก็ไม่ได้รู้จริง
รู้กันไม่มีใครรู้จริง อยู่กันสูงชัน อยู่กันสูงจริง อยากจะไปพูดกัน อยากจะไปพูดจริง อยากจะเรียกเราดูตัวกูจริง ใครจะบอกว่าเขาฟังแต่ว่าในเขาเขาจริง เขาจะดีเขาดีอยู่ในใจมันยังไม่จริง อ้าว คนมันกำลังหามันไม่จริง กูจะเป็นในใจมันยังไม่จริง ไม่จริงแล้ว อาจจะไม่ชินแล้ว เขาบอกว่าไม่ใช่โรแมนติก ดอกไม้ที่ต้องเจอในออร์แกนิก ถ้ามันทำไมวิกตอเรียซีเคร็ต ไม่ต้องบอกไม่รู้ว่าเธอน่ะทีเด็ดนะ ผมได้เธอมาเป็นคนพิเศษ
เธอได้กิน
แต่หรือว่าจะเป็นไม่จริง พูดออกมาเป็นจริง ถ้าบอกที่นี่นะคงคิดจริง ไม่อยากมีชีวิตตามใคร เธอไม่อยู่มันคงตามใจ
เธอไม่อยู่จะไม่พ้นอะไร แต่ตอนนั้นคงไม่สนอะไร ไม่ต้องสนหรอกมันจะคงจะตาย ก็รู้ว่าเธอไม่ได้เรื่องราชา เธอไม่ได้ราชา เธอรีบบอกไปช้าๆ เธอรีบบอกเลยจะมาหา วิกตอเรีย วิกตอเรีย เธอมาตรงนี้ก่อน อาจจะไม่ดีมากเลย รักได้หรือเปล่า ถ้าไม่เป็นที่รักอยากจะฟังได้หรือเปล่า สโมกิบาร์ สโมกิบาร์ ไม่ค่อยจะเด็กของดีอยู่ในใจไม่ได้เก็บเอา คนมันกำลังหาไม่ได้เก็บ กูจะเป็นตอนนี้กูจะเป็น
โอ้โห ครับพี่น้องเนาะ และนี่ก็คือที่วิดีโอที่บ่าวเอิกเอามาให้เบิ่งครับพี่น้องเนาะ และนี่ก็คือความสามารถครับพี่น้อง ความสามารถของคนไทย หรือเว้าอีกอย่างหนึ่งว่าความสามารถที่ดีครับพี่น้องเนาะ ของคนไทย เมื่อได้เห็นบอกเลยว่าชาวโลกต้องอึ้งกันสนั่นครับพี่น้องเนาะ กับไอเดียของคนไทยครับพี่น้องเนาะ เมื่อได้เห็นบอกได้เลยว่าสุดยอดจริงๆ ครับพี่น้องเนาะ บ่ว่าจะเป็นการเต้นรำเนาะครับพี่น้อง ฮ้องเพลง หรือว่าไอเดียแต่ละไอเดียครับพี่น้องเนาะ ฮ้องเพลง หรือว่าเต้นต่างๆ ครับพี่น้อง เฮ็ดขนมเฮ็ดอาหารครับพี่น้องเนาะ บ่าวเอิกบอกเลยว่าคนไทยนี่สุดยอดทางด้านไอเดียครับพี่น้องเนาะ สุดยอดจริงๆ ครับพี่น้อง โอ้โห ครับพี่น้องเนาะ บ่ว่าจะเป็นปลูกป่า หรือว่าไปเลี้ยงปลา เลี้ยงสัตว์ต่างๆ ครับพี่น้อง คนไทยนี่มีไอเดียที่ดีที่เจ๋งครับพี่น้องเนาะ ที่สุดยอดขนาดนี้ครับพี่น้องเนาะ เห็นแล้วก็รู้สึกดีใจครับพี่น้องเนาะ รู้สึกดีใจแทนคนไทยที่มีไอเดียความคิดที่ดีฉลาดครับพี่น้องเนาะ บอกเลยว่าสุดยอดจริงๆ ครับพี่น้อง FC ชาวไทยเด้อครับพี่น้อง เบิ่งคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วมีความคิดเห็นจั่งใด ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เด้อครับพี่น้อง เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันเนาะครับพี่น้องเนาะ เห็นแล้วบอกได้เลยว่าต้องทึ่งครับพี่น้อง สุดยอด เบิ่งว่าคนไทยนี่เก่งครับพี่น้องเนาะ เก่งแล้วก็มีมารยาทครับพี่น้อง ในการที่แบบว่าเห็นผู้ใหญ่ครับพี่น้องเนาะ เห็นว่าเด็กน้อยน้อยๆ ครับพี่น้องเนาะ เห็นผู้ใหญ่กะนบกะไหว้ครับพี่น้อง เป็นคนที่แบบว่าบ่เกเรครับพี่น้องเนาะ คนไทย เห็นแล้วสุดยอดจริงๆ ครับพี่น้อง บ่าวเอิกบอกว่าน่าจะแม่นการปลูกฝังครับพี่น้อง การปลูกฝังที่ดีเนาะ ซึ่งว่าคนไทยนี่นะครับ การปลูกฝังที่ดีหลายครับพี่น้องเนาะ ได้เฮียน ได้ศึกษา ได้ปลูกฝังความรู้ต่างๆ ครับพี่น้องเนาะ คือคนไทยนี่เพิ่นมีมารยาทครับพี่น้อง มีมารยาทคือแนวใด เห็นบ่ เวลาคนเฮ็ดกระเป๋าหล่นครับพี่น้องเนาะ คนเฮ็ดกระเป๋าเงินหล่น เพิ่นก็ตามหาเจ้าของครับพี่น้องเนาะ ตามหาเจ้าของ ตามหาผู้ที่เฮ็ดของหล่นของเสียนะครับพี่น้องเนาะ เพิ่นบ่เอาของกันครับพี่น้อง คนไทย นี่คือมารยาทของคนไทยและความสามารถครับพี่น้อง มื้อนี้ที่บ่าวเอิกเอามาให้เบิ่งนำกันเนาะครับพี่น้อง ก็โอเคครับพี่น้องเนาะ เบิ่งคลิปนี้ไปแล้วก็รู้สึกดีใจหลาย ทึ่งหลายครับพี่น้องเนาะ กับฝีมือคนไทย หรือว่าความคิดไอเดียของคนไทยครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวเอิกขอตัวลาไปก่อนเด้อครับพี่น้องเนาะ ฝากขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้องที่เข้ามาชมเนาะ สำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อน สบายดี สวัสดีครับผม พ้อกันใหม่เด้อ EP หน้า บ๊ายบาย